One, two, three,
สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับ lleejan อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแจนจะพาทุกคนมาแต่งหน้าในลุคของ Megan Fox นั่นเองนะคะทุกคนคือแจนนะชอบลุคนี้ของเขานะคะ แล้วก็พอดีว่าได้ Contact lens สีฟ้ามาก็เลยรู้สึกว่าอยากลองมาแต่งให้ทุกคนดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงแต่ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่า Asian นิดนึงนะเราจะไม่ได้แบบฝรั่งขนาดนั้นนะคะ ก็ส่วนจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็ไม่ได้ลงอะไรมานะคะ ลงแค่เป็น lip gloss นะคะของ SCLUXE เอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าตอนเราลงลิปสีสีมันจะได้แบบดูสวยขึ้น วันนี้นะคะก็จะใช้เป็น NAMING Layering Cushion นะคะ ก็คืออันนี้แจนเพิ่งได้มาวันนี้เลยโอเคแล้วก็จิ้มเข้ามาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็จะมาดูกัน ก็จะให้ดูนะคะว่าตอนนี้สิว ก็ไม่มีแต่ว่ามีรอยอยู่นะคะ ก็จะมาลองลงกัน โอ้โหตุบอยู่นะเอาดีๆ พี่สาวฉันลงแบบ ยังไม่ได้เติมเลยอะแค่แบบ แตะตลับครั้งเดียวอะ My god หุยก็เป็นงานผิวอยู่นะเธอ มันก็ปกปิดอะแต่แบบงานผิวไง เราว่าหลายๆคนน่าจะชอบ เป็นศรีจันทร์ตัวเก่านะคะ แจนชอบพัฟเขามากเลยอะก็เลยชอบตัวเก่า แต่ว่าตัวใหม่ก็มีสลับสลับแจนก็จะใช้แป้งแบบน้อยๆเลยทุกคน ลงแค่แบบช่วงเปลือกตานะคะ ไม่ให้มันเป็นรอยแก้มนิดนึง เพราะว่าไม่ชอบให้เวลาแบบผมมันมาติดหน้าไง ใต้ตา เว้นตรงไหนบางคนถาม ก็คือเราจะเว้นช่วง cheekbone หน่อย ให้มันมีความแบบ dewy อยู่ แจนใช้ blush on ของ NAMING นะคะ เป็นสี Toast ค่ะทุกคน แจนใช้สีนี้แหละในการลงให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ เพราะว่ามันสีมันเป็นความแบบ warm warm ไงก็เลย เอามาลงตาดีกว่า เราก็จะลงบล็อกตาเนี่ยตรงนี้นะคะ แล้วก็วิงหางออกไปข้างนอกด้วย เพื่อที่ว่าตามันจะได้ดูแบบฉวบเฉี่ยว แล้วก็ดูมีเบ้าตาลึกมากขึ้นนะคะ เราก็จะใช้สีนี้นะคะ ในการ contour จมูกลงมาด้วย สีต่อไปนะคะ ก็จะใช้เป็น MEILINDA นะคะ ทุกคนเป็นสี Ginger Base นะ เป็นสีน้ำตาลนะ จริงๆใช้อันไหนก็ได้นะ แล้วก็จะคัดเบ้าเข้าไปตรงเดิมเลยค่ะ แต่ว่าคัดให้เขาวิ่งไปนิดนึงเนาะ งานคิ้วก็จะใช้เป็น Theater อันนี้นะกับ แปรง spoolie แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ แล้วก็จะปัด คิ้วย้อนขนไปก่อน เสร็จแล้วก็ปัด ตามขนคิ้วให้เป็นระเบียบ ต่อไปนะคะก็ใช้เป็นเจลเขียนคิ้วนะคะ เป็นสีน้ำตาลแบบเทาๆนะคะ เป็นสีแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆลงนะคะ ในส่วนที่เราต้องการเติมขนคิ้วนะคะ แจนก็จะลงไปตามขนคิ้วเราเลยนะคะ ก่อนที่เราจะดัดขนตาแล้วก็ปัด Mascara นะคะทุกคน แจนก็จะมาใส่ Contact lens ให้ดูนะคะ เราก็จะคีบเขานะคะให้อยู่ในที่ช่วยใส่แบบนี้นะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ดูว่ามันถูกด้านไหมมันกลับด้านหรือเปล่านะคะ แล้วก็ ทำใจนิ่งๆมองตรงๆกระจกนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไป เสร็จแล้วทุกคน Contact lens ง่ายมากที่ดัดขนตาอันเดิมค่ะทุกคนมูจินะฮะดัดแบบว่า เอางอนงอนเลยทุกคนเอางอนแบบที่สุดในชีวิตไม่เคยงอนขนาดนี้เอาแบบ number one ดัดให้ขึ้นงัดให้ขึ้นทุกคนดัดไม่ขึ้นทำยังไงนะคะดัด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แล้วก็งัดขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปึ๊บ เห็นไหม วันนี้นะคะก็ใช้เป็น Mascara ของ NAMING นะคะทุกคน คือยี่ห้อนี้คือติดทนแบบมาก แจนก็จะเน้นปัดเฉพาะช่วงโคนขนตาของเรานะคะ แล้วก็ยีขึ้นไป เป็นขนตาเกาหลีที่แบบ สะดุ้ง อันนี้นะคะก็ปัด Mascara เสร็จแล้วทุกคน ก็คือ ขนตาดุ้งมาก เอาดีๆ เป็นเทรนด์ฝรั่งอะที่ช่วงหนึ่งที่เขาจะชอบปัด Mascara ให้มันแบบหนาๆ ก็คืออันเนี้ยได้เลย ต่อไปก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ แจนใช้เป็น brownit อันนี้นะคะทุกคน เล็กๆอย่างนี้นะคะ นี่ให้มองเส้นนี้แล้วก็ไปตรงนี้นะคะ แล้วก็จะวาดย้อนกลับมานิดนึง ปัดแก้มสีเดิมเลยนะคะ เป็น NAMING สี Toast นะคะ งานปากนะคะ ก็จะซับพวกลิปมันที่เราทาไว้ตอนแรกออกไปก่อน ลิปสติกวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็น SRICHAND นะคะ เบอร์ 510 เป็นสีแดงแบบว่า signature ของเขาเลยนะคะ คืออันเนี้ยป้ายเขาจะเป็นรอยตัดไว้อยู่แล้วดังนั้นมันจะทาง่ายมากนะคะแจนก็จะทาให้ขอบคมขอบชัดนะคะวันนี้
Your kiss is so sweet. Your kiss is so sweet. Yeah. I can hear your body calling.
When you're close to me, your kiss is so sweet.
ก็จบแล้วนะคะทุกคนสำหรับลุคในวันนี้ของเรานะคะ ก็เป็นลุคที่แบบ เป็นสาวฝรั่งนะคะ ที่ดูแบบเปรี้ยวซ่านิดนึงสาวตาน้ำข้าวนะคะ ก็ไปแต่งตามกันได้นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
When you say it's mine, yeah. I know just how to get you wild and crazy. You know just how to free my mind. You can't hide it when it's that time. Yeah. Just like lightning when you're striking, babe. I can feel your river flowing when I'm underneath.